ก็น้องเผิงเขาก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างอารมณ์ขึ้นลงง่าย คือค่อนข้างบางทีก็เหวี่ยง อารมณ์แบบว่า จริงๆปกติเขาเป็นเด็กอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสแต่เวลาเขา บางทีเขามีจุดนิดเดียวค่ะเขาก็จะ โกรธแบบเยอะมาก เยอะจะแบบแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีเขาก็โกรธละแล้วก็แบบว่าแต่โกรธก็จะหายเร็วแต่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันบ่อยอะค่ะ
ก็จะเป็นอาการเมื่อประมาณเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่เขาอยู่ป .2 เขาก็จะมีปัญหากับ
เมื่อ ใช่ กับเพื่อนในห้อง
ทางเพื่อนในห้อง
มีปัญหากับเพื่อนในห้องหลายๆครั้งอะไรเงี้ยค่ะก็คือแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ทะเลาะกับเพื่อนล่ะค่ะแล้วก็จะเริ่มมีปัญหากับอาจารย์ที่ห้องที่โรงเรียนแต่ว่าทุกๆครั้งในสมุดพกของเขาเนี่ย อาจารย์จะเขียนมาบอกอยู่แล้วค่ะว่าเขาเนี่ย
มีรายงานมาบอกอยู่แล้วว่าโอเคเขามีอาการยังไง
เขาจะค่อนข้างอารมณ์ไม่มั่นคงอาจารย์ก็จะรายงานมาในสมุดพกเขามีศักยภาพในการเรียนเนี่ยที่ดีแต่เขามีปัญหาเรื่องอารมณ์เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถเอาศักยภาพตรงนั้นออกมาใช้ได้เต็มที่ ผลการเรียนอาจจะได้เลยอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามความสามารถที่แท้จริงอะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มสังเกตทุกๆครั้งในสมุดพกใน1เทอมเนี่ยใน1ปีการศึกษาอาจารย์จะเขียนมา4ครั้งทุกๆครั้งอาจารย์จะพูดถึงแต่เรื่องนี้แล้วพอมาป.2 เริ่มโตขึ้น ก็เริ่มมีเพื่อนมีกลุ่มมีสังคมของเขาอะไรแต่กับเพื่อนที่สนิทเองเนี่ยเขาจะไม่เป็นนะคะ เขาจะแบบค่อนข้างจะยอมเพื่อนนะคะแต่กับเพื่อนที่ไม่ใช่กลุ่มเขาเลยเขาก็จะเป็นอะไรเงี้ยแล้วจะแบบจะโกรธเขาจะ บางทีเพื่อนแหย่นิดหน่อยก็โกรธละทะเลาะกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มเอ๊ะทำไม อารมณ์เขาถึง แบบมูดดี้ง่ายโกรธง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีว่าโชคดีว่าเรา มีพี่รุ่นพี่ที่โรงเรียนเนี่ยค่ะลูกเขามีอาการคล้ายๆคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษา ว่าเป็นหรือเปล่าอะไรไงก็
แล้วก็ให้ไปทดสอบ
แล้วก็เขาก็เลยแนะนำคุณหมอให้เราก็เลยเลือกที่จะไปปรึกษาคุณหมอดีกว่า
คุยกันเพราะว่า
คุยกันค่ะ
อย่างที่บ้านต้องคุยกับทุกคน พอรู้ว่าหมอก็ชี้มาว่า อาจจะ มีความเป็นไปได้แต่ไม่เยอะ ก็ต้องบอกทุกคนให้เข้าใจเพราะว่า ไม่ใช่ทุกคนจะ ยอมรับได้ว่าเฮ้ยลูกเด็กมันไม่ปกติคนแบบผู้ใหญ่ก็แบบมองว่าไม่ใช่หรอกพวกนี้สมัยก่อนเรียกว่าเด็กดื้อ เรียกพูดยังไงไม่ฟังไม่สนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันแค่นี้เองแล้วก็จัดการด้วยวิธีการเดิมๆคือการตี นะครับรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไงเดี๋ยวนี้ไม่ตีแล้วให้ทำไงพูดก็ไม่ฟัง
รักด้วย
ก็เลยหาสาเหตุว่า เป็นเพราะอะไร
คือด้วยความที่คุณพ่อจะทำงานเราจะเป็นคนใกล้ชิดลูกมากกว่า เราก็จะเหมือนกับรายงานพฤติกรรมในที่โรงเรียนหรืออะไรเงี้ยให้คุณพ่อฟัง แล้วคิดว่ายังไงเห็นด้วยไหมถ้าเกิดจะไปหาคุณหมอไปหาคุณหมอก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร เราไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคนที่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยว่าที่เด็กเป็นอย่างนี้เป็นยังไงเราก็เลยตกลงกันว่างั้นไปหาคุณหมอก่อนแล้วค่อยว่ากันว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะ ถามคุณหมอว่าแล้วควรจะทำยังไงคุณหมอก็บอกว่า ถ้าเราต้องเข้าใจเขาก่อนเขาที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะเป็นแบบนี้แต่ด้วยความที่เขาเป็นใช่เป็นเรื่องของโรคที่เขาเป็นทำให้เขาถึงเป็นแบบนี้เราต้องเข้าใจในตัวเขาคุณหมอก็
เป็นเพราะโรค แล้วก็อดทนมีแค่นั้นแหละ
ใช่เพราะว่าเราบอกเขาว่าเนี่ยคุณหมอทำไมเราพูดกับเขาเนี่ยพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเนี่ยยังแบบ ยังเราก็เหนื่อยอะไรเงี้ยคุณหมอว่าคุณแม่ทำได้อย่างเดียวคืออดทน ใช่
ฟาดไปก็เท่านั้นอีกหน่อยเขาก็สู้แรงเราได้แล้วเขาก็ไม่ฟังอยู่ดี
ใช่คุณ ใช่ คุณหมอก็จะบอกว่าการลงโทษด้วยการตีเอยหรือว่าการดุด่าอะไรเงี้ย
อะไร
ในช่วงที่วัยเขายังเด็กอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าก็ได้ผลแต่พอถึงเวลาโตขึ้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีนี้กับเขาไม่ได้แล้ว คือต้องพูดกับเขาไปเรื่อยๆคุณหมอก็จะย้ำว่าให้เราสร้างวินัย เริ่มจากสร้างวินัยก่อนเป็นกิจวัตรประจำวันเขาความรับผิดชอบเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องทำเราต้องสร้างตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วมันจะเริ่มดีขึ้น คุณหมอก็จะบอก เราก็
บางเรื่องก็ปรับได้แล้ว
ใช่
แต่บางเรื่องก็ยังไม่ได้
บางเรื่องก็ยัง
เรื่องง่ายๆอย่างเช่นเรื่องดูแลกระเป๋านักเรียนตัวเอง เป็นเรื่องที่ควรจะทำได้แล้วเด็กทั่วไปทำได้ แต่เด็กกลุ่มนี้ ทำไม่ได้อันนี้เป็นอาการของโรคนะครับ ให้ทำซะมีการล่อมีการ
ก็ ใช่ แต่อย่างทุกวันนี้คือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาเองเขาก็จะดูแลของเขาเองได้แล้ว
ใช้การ แปรงฟันอะไรของเขาจัดการเองได้
ใช่ดูแลใช่
ใส่เสื้อผ้าเตรียมของเขาเองไม่มีปัญหาดีขึ้น
ดีขึ้น
ก็โตตามวัยฮะก็
ดีขึ้นใช่แต่ก็ยังมีบ้างมี
ดีขึ้น มีบ้างมีบางทีระเบิด
เวลาเขาเจอ
ทุกวัน
ยั่วโมโห คือถ้าเด็กเด็กบางคนเขาเจอการยั่วโมโหเขาจะ control อารมณ์ตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้จัดการได้แต่เขาก็จะแต่อย่างเพิงเขาจะทำไม่ได้ เขาก็จะ
สู้เลย
ใช่ไม่สามารถที่จะแบบว่ายับยั้งความรู้สึกโกรธหรืออะไรพวกนี้ได้
ควบคุมได้ เหมือนพวกผู้ใหญ่ที่เวลาถูกแซงแล้วทนไม่ได้ครับอันเดียวกัน
คือคุณหมอจะสอนว่าเราก็จะต้องแบบเหมือนกับให้เขารู้ว่าเนี่ยคือความโกรธเขากำลังโกรธเราจะจัดการกับความโกรธตรงนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็จะคุณหมอจะย้ำตลอดว่าเราต้องฝึกให้เขาให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะขึ้นมัธยมเพราะไม่งั้นถ้าขึ้นมัธยมไปแล้วเนี่ย ความรุนแรงมันจะยิ่งมากขึ้นอารมณ์ของเขามันจะแสดงออกมากขึ้น เราก็ได้แต่หวังว่าเขาน่าจะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย